ครับ กราบสวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ 2566 นะครับ ก็ เดี๋ยวครับวิดีโอนี้นะฮะ ก็จะมานำเสนอนะครับ เป็นมีดอีเน็บนะครับ นะฮะ ครับนี่ฮะให้ดูภายนอกก่อนนะครับ ฮะ ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ พี่น้องนะฮะถึงไม่ว่า มันจะผ่านพ้นไปหลายวันแล้วนะครับ วันฉลองปีใหม่แต่ผมมา อวยพรนะครับ ให้พี่น้อง FC นะครับ ทุกท่าน มีความสุข มี สุขภาพร่างกายที่ แข็งแรงนะฮะปลอดโรคปลอดภัยนะฮะ นี่คืออีเน็บนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะ ครับนะฮะ ครับจะมีกาบนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือลายไม้นะฮะ นะครับ เหมือนเดิมนะฮะปลอกสเตนเลส อันนี้คือสีไม้โดยตรงนะฮะไม่ได้ทาสีอะไรทั้งนั้นนะครับ เพียงทาแต่ เลกเกอร์เงาให้มันเงาเฉยๆนะฮะนี่คือสีไม้นะครับ อันนี้คือภายนอกนะครับ นะฮะ ครับ นะฮะสันตรงแต่ว่าก็ไม่ได้ละเอียดเนียน เหมือนกับ เขาทำด้วยเครื่องมือทันสมัยนะฮะอันนี้มันเป็น งานทำบ้านๆนะครับ เปิดคมค่อนข้างบางนะครับนะฮะคม นะครับ ก่อนที่จะ ไปฟันไม้นะฮะเดี๋ยวจะลองกับกระดาษก่อนนะครับ ครับดูความคมของมันก่อนนะฮะ นี่ครับ มัน เห็นไหมเนาะ ฮะ คือ นี่ฮะ คือคมมันหวานนะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นนะฮะ ก็ต้อง นี่ฮะเหลือแค่นี้ครับ เราจะรู้ไม่รู้ก็ ต้องไปลองฟันดูนะฮะ ว่ามันคมมันรักษาคมดีหรือเปล่า คมมันจะบี้อะไรไหมนะฮะเดี๋ยวไปทดลองพร้อมๆกันนะฮะไปดูเลยนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวนะฮะ ผมจะลองฟันไม้ไผ่ต้นนี้นะครับเพราะว่า มันแก่นะครับรู้สึกว่าจะแก่กว่าเพื่อนนะฮะ เพราะว่ามันเป็นสีออก แดงๆดำๆนะฮะ ถ้าเป็นพวกอันเขียวๆแบบนั้นเนี่ยนะฮะ แบบนั้นมันอ่อนนะครับ ตัวนี้คือมันแก่แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะลองฟันดูนะฮะว่า มันรักษาคมดีหรือเปล่า มันฟันแล้วมันจูบไม้ไหม <coughs> ฟันแล้วมันติดไม้ไหมนะฮะเดี๋ยว จะไปทดลองนะฮะ ตัวนี้นะฮะพอดี มันมีตานะฮะ เดี๋ยวจะลองฟันตัวนี้ก่อนนะครับ ครับ ให้มาดูใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดมุมก่อนนะ นี่ฮะ จะลองฟันดูนะครับ ตาไม้ไผ่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มีอยู่ตาหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันแก่แล้วนะฮะ การทดลองเนี่ยผมต้องทดลองไหมว่า แต่ว่า โอ้ยเหนื่อย การฟันตาไม้ไผ่นะฮะ ฟันลักษณะแบบเนี้ย ไม่เหมาะนะฮะแต่ว่า ผมอยากจะลองดูความแกร่งนะฮะว่ามัน คมมันจะดีไหมนะ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ตา เท่ากับโป้มือผมนะฮะ ครับ แล้วมันก็แก่นะฮะ เดี๋ยวจะฟันดู เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ครับสามารถ นี่เห็นไหมครับ คือถ้ามีด ฟันแล้วมันจูบนะฮะ แถวๆภาษาบ้านผมเขาเรียกว่ามันจูบ มันจูบหมายความว่าฟันแล้วมันติดไม้นะฮะมันจะไม่หลุด หมายความว่ามีดเราคมแล้วก็แข็ง อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ นะฮะ เนี่ย เห็นไหม นี่คือตามันนะครับ ครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ นะฮะเดี๋ยวให้ดูคมมีดนะฮะเดี๋ยว พี่น้องจะเกิดบูลลี่นะฮะเกิดปัญหา นี่ครับ คมไม่ได้ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่ ฮะอยู่ใน ไม่บิดนะฮะ ครับ ไม่บิดนะครับก็ เพื่อความมั่นใจนะฮะจะลอง ตาไม้ไผ่ตัวนี้อีกนะฮะเดี๋ยวฮะ เอาสักตาหนึ่งแต่ว่า ไม่แนะนำให้ฟันลักษณะนี้นะฮะให้ฟันง่ายขึ้นนะฮะ แต่พอดีมันอยู่แบบนี้ก็เอาแบบนี้นะฮะ เนี่ย เห็นไหม คือมีดตัวนี้นะฮะกินไม้ดีมากนะครับ เนี่ย อันนี้พวกฟันเบาๆนะฮะเพราะว่า มันแคบนะฮะ เนี่ย นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ใหญ่เท่ากับมือผมเลยนะฮะ ทั้งใหญ่ทั้งแก่นะฮะ ครับ <laughs> โอ้ยครับลืมถ่ายครับพี่น้อง โอ้ย ฟันแล้วนึกว่ากด ถ่ายดูแล้วไม่ได้ถ่ายโอ้ ครับเนี่ย ครับสองต้นนะครับ ครับ นะฮะ เนี่ย เห็นไหมแน่นบึกๆครับไม่ออกนะครับอึ๊บเนี่ย สุดยอดครับ ครับนี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับ คมก็ ตรงนะฮะคมก็ ครับ นี่คืออีเนปนะฮะนี่คือซันนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือความหนาของมีดนะครับ ความกว้างนี่2 จุดเท่าไหร่นะผมก็จำไม่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตวัดก่อนนะฮะ ขออนุญาตวัดก่อน ความกว้าง ความกว้างนะฮะ2 นิ้วจุด 10นะฮะ ความหนา อยู่ที่ ความหนาอยู่5 มิลนะครับ ความยาวนะครับ ความยาว12 นิ้วนะครับ ยาวรวม19 นิ้ว ความยาวรวมด้าม19 นิ้วนะครับ นะฮะ ครับนะฮะ อันนี้คือฝักนะครับ นะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ครับก็นะฮะ สุดท้ายนะครับถ้าใคร สนใจนะครับ ก็ add ไลน์มาสอบถามนะครับ add ไลน์มาที่เบอร์นี้นะครับ นะฮะ ก็ มาสอบถามราคานะฮะ แจ้งก่อนนะฮะไม่มีระบบปลายทางนะฮะมีแต่โอนนะครับ แนะนำว่าให้ติดต่อมาทางไลน์นะฮะเพราะว่าโทรมาก็ เวลาโอนเงินมันก็ต้องใช้แอป ไลน์นะฮะ หรือว่าจะเป็น Facebook ก็ได้นะฮะ Facebook ก็ไอ้หนุ่มสารพัด นะฮะใส่เสื้อเหลืองนะฮะแต่ถ้า เป็นไอ้หนุ่มสารพัด channel นะตัวนั้นจะเป็นเพจนะครับ ไม่ใช่เฟซนะครับอันนั้นคือเพจ พูดยาก <laughs> ครับก็สุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวขอเบรกอีก ขออนุญาตแจ้ง FC นะฮะ สามารถสั่งทำมีดได้นะครับ สั่งก่อนได้ก่อนนะฮะสั่งช้าก็อาจจะ ช้านะเพราะว่าเหล็กแหนบผมมัน ทุนน้อยนะฮะผมซื้อเหล็กแหนบไม่เยอะนะอันสองอันนี้ นะครับถ้าใครสั่งก่อนก็ได้ก่อนนะฮะ ครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ